วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง FM 97 MHz
5-4 คุณแม่ขาโรงเรียนให้แต่งชุดไทยหนูขอใส่ผ้าซิ่นของคุณแม่ไปได้ไหมคะ
ได้สิคะลูก เนี่ยผ้าซิ่นลายจกฝีมือทอของคุณยายหนูนะ สีสันสดใส สวยไม่แพ้ใครเลยล่ะ
แล้ววันหยุดนี้หนูขอไปเรียนดนตรีไทยหนูชอบขิมมันเพราะดีค่ะคุณแม่
ดีเลยค่ะลูก ดนตรีไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย การเล่นดนตรีไทยก็ถือเป็นการร่วมอนุรักษ์และสืบทอดไม่ให้สูญหายนะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
หนูไหว้สวยมากค่ะลูก รู้ไหม การไหว้เป็นวัฒนธรรมทักทายตามมารยาทไทย ที่ใครๆเห็นก็ชื่นชมทั้งนั้นค่ะ
หนูรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะคุณแม่
ร่วมสืบสานส่งต่อความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 97 MHz จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการเกษตรสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและก็ผู้ฟังตี้น่าฮักทุกท่านนะเจ้า วันนี้มากับข้าเจ้าว่าที่ร้อยตรีหญิงวรณันท์ จารุทวัย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร จากสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางนะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรสัมพันธ์ ออกอากาศตางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางคลื่น FM 97 MHz นะเจ้า ออกอากาศทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงเกิ่งนะเจ้าเฮามาปะกัน แล้วก็ยังสามารถฟังสดหรือว่าย้อนฟังได้ทาง Facebook Page สวท.ลำปางกรมประชาสัมพันธ์ตัวนะเจ้า ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเฮามาโดยตลอดนะเจ้า บอกว่าจะฟังอยู่ที่บ้านในนาในสวนหรือว่าระหว่างขับรถไปทำงานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเสียงอู้และก็เสียงใจของคนเกษตรจากบ้านเฮานะเจ้าสำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องนึงที่อยากจะเล่าอย่างตั้งใจนะเจ้า ซึ่งเรื่องนี้บ่ได้เป็นแค่เรื่องของการเกษตร แต่เป็นเรื่องของอนาคตของลูกหลานบ้านเฮานะเจ้า ก็คือเรื่องของกลุ่มยุวเกษตรกรนะเจ้า ยุวเกษตรกรคืออะหยังนะเจ้า กลุ่มยุวเกษตรกรก็เป็นการรวมตัวกันของเยาวชนที่มีความฮักในอาชีพของการเกษตรนะเจ้า มาร่วมกันเฮียนฮู้ฝึกฝนแล้วก็หัดพึ่งพาตัวเก่านะเจ้า โดยมีแนวคิดสำคัญก็คือการเฮียนฮู้โดยการลงมือทำหรือ learning by doing นะเจ้า หมายความว่าละอ่อนที่ บ่ได้ฟังแค่คุณครูสอนในโฮงเฮียนนะเจ้า แต่ได้มาทดลองปลูกผัก เลี้ยงป๋านะเจ้า ดูแลต้นไม้ ทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ขายผลผลิตด้วยตั๋วเก่า ได้หัน ได้จับต้อง ได้เฮียนฮู้จากก๋านลงมือทำ ได้เฮียนฮู้จากของจริงนะเจ้า เพราะว่าเมื่อละอ่อนได้ลงมือทำจริงแล้ว ละอ่อนและเยาวชนก็จะเข้าใจ๋ว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เกิดจากความพยายามและความอดทนนะเจ้า สำหรับจุดมุ่งหมายและคุณค่าของกลุ่มยุวเกษตรกรนะเจ้า มีจุดมุ่งหมายอย่างชัดเจนหลายอย่างเลยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเพื่อก๋านพัฒนาเยาวชนหื้อมีความฮู้ มีความสามารถ แล้วก็ทักษะในด้านของก๋านเกษตร และเพื่อปลูกฝังคุณธรรม ความมีวินัย และก็มีความรับผิดชอบนะเจ้า และเพื่อสร้างจิตสำนึกในก๋านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อฝึกภาวะผู้นำและก๋านทำงานร่วมกับผู้อื่น นอกจากนั้นก็เพื่อเป๋นก๋านเป๋นรากฐานสำคัญในก๋านตี้จะสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ในอนาคตนะเจ้า เพราะว่าอาชีพก๋านเกษตรบ่ใช่แค่อาชีพตี้ล้าสมัยแหมต่อไปนะเจ้า แต่ว่าเป๋นอาชีพตี้มีความมั่นคง แล้วก็เป๋นรากฐานของสังคมไทยและสังคมโลกตวยนะเจ้า สำหรับกลุ่มยุวเกษตรกรของเฮานะเจ้า มีสัญลักษณ์ประจ๋ำกลุ่มยุวเกษตรกร เฮาฮ้องว่าสัญลักษณ์แห่งหัวใจ๋ หรือ 4H นะเจ้า กลุ่มยุวเกษตรกรมีเครื่องหมายตี้สำคัญคือใบโคลเวอร์สี่แฉก ซึ่งเป๋นสีเขียวนะเจ้า แต่ละแฉกก็จะหมายถึงก๋านพัฒนาเยาวชนในสี่ด้าน ตี้ฮ้องว่า 4H นะเจ้า 4H ประกอบไปด้วย Head Heart Hand แล้วก็ Health นะเจ้า Head ก็คือหมายถึงสมอง ก็คือก๋านฝึกคิดวิเคราะห์แก้ปัญหานะเจ้า Heart หมายถึงหัวใจ๋ ก็คือก๋านปลูกฝังคุณธรรม ความซื่อสัตย์ และก็ความมีน้ำใจ๋กับสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรนะเจ้า Hand ก็หมายถึงก๋านลงมือทำ หรือว่ามือ ก๋านฝึกทำจริง หื้อมีความขยัน แล้วก็มีความอดทนนะเจ้า Health หมายถึงสุขภาพ คือฮู้จักดูแลสุขภาพก๋าย สุขภาพใจ๋ของตั๋วเก่านะเจ้า สี่อย่างนี้นะเจ้า Head Heart Hand และ Health ถ้าเติบโตไปพร้อมกั๋นแล้ว ละอ่อนก็จะก๋ายเป๋นคนดี คนเก่ง แล้วก็คนตี้มีความสุขนะเจ้า สำหรับตี้มาตี้ไปของกลุ่มยุวเกษตรกร และก็ความเป๋นมาในประเทศไทยนะเจ้า ย้อนหลังกลับไปเมื่อสักประมาณปี๋พุทธศักราช 2546 นะเจ้า ประเทศไทยของเฮาได้รับแนวคิดของก๋านจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือตี้เฮาฮ้องว่า FAO นะเจ้า เพราะว่าเปิ้นหันว่าถ้าเฮาจะพัฒนาก๋านเกษตรหื้อมีความยั่งยืน จะต้องเริ่มจากก๋านพัฒนาเยาวชนก่อนนะเจ้า กรมส่งเสริมการเกษตรของเฮาจึงได้เริ่มจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรทั้งในและก็นอกโรงเรียนนะเจ้า เพื่อที่จะหื้อละอ่อนได้เฮียนฮู้ในก๋านทำก๋านเกษตรอย่างสนุกสนาน ทั้งก๋านปลูกพืชนะเจ้า ก๋านเลี้ยงสัตว์ ก๋านแปรรูปผลผลิตทางก๋านเกษตร รวมไปถึงก๋านเฮียนฮู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆ กั๋นนะเจ้า ละอ่อนคนนึ่งในรุ่นแรกๆ ของจังหวัดลำปางนะเจ้า ได้เกยบอกว่าก๋านตี้เฮาปลูกผักเนี่ย มันบ่ได้แค่งอกในดินเนาะ แต่ว่ามันงอกในใจ๋ของเฮาตวยนะเจ้า กำกำนั้นเนี่ยสะท้อนหื้อหันว่าก๋านปลูกผักปลูกพืช ก็คือก๋านปลูกใจ๋ของเฮาตวยนะเจ้า อู้มาเถิงต๋อนนี้สำหรับขั้นตอนในเรื่องของก๋านจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรนะเจ้า บ่ได้ยุ่งยากเลยนะเจ้า เริ่มจากตี้ครู หรือเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ได้เป๋นผู้ริเริ่มในก๋านจวนละอ่อนตี้สนใจ๋มาอู้มาจ๋ากั๋นนะเจ้า ในก๋านตี้จะวางแผนกิจกรรมนะเจ้า ต่างๆ ตี้จะทำในกลุ่มยุวเกษตรกร รวมถึงก๋านปลูกฝังระบอบประชาธิปไตย โดยก๋านหื้อน้องๆ นะเจ้า คนรุ่นใหม่ เยาวชนในก๋านเลือกตั้งคณะกรรมการกลุ่มนะเจ้า ประกอบไปด้วยประธาน รองประธาน เหรัญญิก เลขา รวมถึงปฏิคมของกลุ่มนะเจ้า หลังจากนั้นวางแผนงาน กำหนดกิจกรรมหื้อเหมาะสมกับพื้นที่นะเจ้า ว่าในแต่ละพื้นที่ของเฮาเนี่ยจะมีก๋านปลูกผัก เลี้ยงไก่ หรือว่ามีก๋านทำปุ๋ยหมักนะเจ้า จากนั้นเมื่อได้กิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ขอจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มตี้สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะเจ้า เมื่อจัดตั้งแล้วก็จะมีครูและเจ้าหน้าที่เกษตรนะเจ้า เป๋นที่ปรึกษา เพื่อตี้หื้อกลุ่มมีก๋านทำงานอย่างเป๋นระบบ มีก๋านบริหารจัดก๋านกลุ่มอย่างเป๋นระเบียบนะเจ้า สิ่งเหล่านี้สอนหื้อละอ่อนได้ฮู้จักก๋านทำงานอย่างเป๋นระบบ มีวินัยแล้วก็เคารพซึ่งกั๋นและกั๋นเจ้า สำหรับบทบาทของสมาชิกและก็ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรนะเจ้า สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรจะต้องมาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ช่วยกั๋นคิด ช่วยกั๋นทำนะเจ้า บางคนก็เป๋นหัวหน้ากลุ่มงาน บางคนฮับผิดชอบเรื่องบัญชี บางคนดูแลแปลงผักนะเจ้า ส่วนที่ปรึกษากลุ่มก็มักจะเป๋นคุณครูในโรงเรียนนะเจ้า จะร่วมกับตางเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอ คอยดูแลแล้วก็คอยหื้อคำปรึกษา แล้วก็จ้วยละอ่อนเวลาติดปัญหาอะหยังต่างๆนะเจ้า มีคุณครูท่านหนึ่งจากอำเภอวังเหนือเนาะเจ้า เกยบอกว่าเวลาหันลูกศิษย์ของตั๋วเก่าเนี่ยปลูกผักแล้วผักมันงอกงาม ก็เหมือนหัวใจ๋คุณครูเนี่ยได้เติบโตไปตวยนะเจ้า สำหรับก๋านรวมกลุ่มก๋านทำกิจกรรมยุวเกษตรกรนั้น เฮาจะแบ่งออกเป๋นสามด้านใหญ่ๆ นะเจ้า ก็คือด้านกิจกรรมก๋านเกษตร ด้านก๋านพัฒนาทักษะชีวิต ด้านกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะเจ้า ด้านกิจกรรมเพื่อก๋านเกษตรก็เช่นก๋านปลูกผักปลอดสารพิษ ก๋านทำปุ๋ยหมัก ก๋านเพาะเห็ด ก๋านเลี้ยงสัตว์นะเจ้า ด้านก๋านพัฒนาทักษะชีวิตก็เป๋นก๋านฝึกวางแผน ทำบัญชี ฝึกก๋านอู้ ก๋านนำเสนอ ทำหื้อละอ่อนเนี่ยมีความกล้าแสดงออกนักขึ้นนะเจ้า นอกจากนั้นแล้วด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมก็จะเช่นก๋านปลูกต้นไม้ ก๋านทำความสะอาดวัดและโรงเรียน หรือว่าก๋านช่วยงานในชุมชน ทุกกิจกรรมตี้ทำจะสอนหื้อละอ่อนได้ฝึกคิดฝึกทำ แล้วก็ฮู้จักอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุขนะเจ้า ตั๋วอย่างของกลุ่มยุวเกษตรกรในจังหวัดลำปางตี้ประสบความสำเร็จนะเจ้า เฮามีกลุ่มยุวเกษตรกรกระจายอยู่ทุกอำเภอในจังหวัดลำปางเลยประมาณ 50 กลุ่มนะคะ ยกตั๋วอย่างเช่น จังหวัดลำปางของเฮามีกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนอนุบาลวังเหนือจากอำเภอวังเหนือนะเจ้า ซึ่งเป๋นกลุ่มต้นแบบประจ๋ำปี๋งบประมาณ พ.ศ. 2568 ของจังหวัดลำปาง นอกจากนั้นแล้วเปิ้นก็ยังได้ตี้ 3 ในระดับเขตจาก 17 จังหวัดภาคเหนือในปี๋ 2567 ตวยนะเจ้า ละอ่อนในกลุ่มก็จะทำก๋านปลูกผักปลอดสารขายหื้อกับโฮงเฮียน แล้วก็ตลาดในชุมชนนะเจ้า เลี้ยงไส้เดือนดิน ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผลิตปุ๋ยหมักใจ๊เอง แล้วก็มีก๋านเพาะเห็ดเพื่อที่จะลดก๋านเผาในพื้นที่ก๋านเกษตร เป๋นก๋านรณรงค์หื้อกับชุมชน และพ่อแม่ผู้ปกครองในก๋านลดก๋านเผาตวยนะเจ้า กลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนตี้จะเป๋นตั๋วอย่างของเยาวชนตี้มีหัวใจ๋ฮักก๋านเกษตรอย่างเต็มร้อยนะเจ้า สำหรับในเรื่องของก๋านพัฒนาและก๋านต่อยอดกลุ่มยุวเกษตรกรนั้น ตางสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง และสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะเจ้า ได้ต่อยอดกลุ่มยุวเกษตรกร โดยก๋านจัดอบรมต่างๆ เช่น ก๋านเขียนโครงก๋าน ก๋านนำเสนอผลงาน รวมถึง ก๋านประกวดกลุ่มดีเด่นตวยนะเจ้า บางกลุ่มก็ได้รับรางวัลในระดับประเทศ บางกลุ่มได้รับรางวัลระดับเขตนะเจ้า บางกลุ่มก็ก๋ายเป๋นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ ต่อยอดขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แสดงหื้อเห็นว่าละอ่อนและเยาวชนบ้านเฮาเก่งแล้วก็ตั้งใจ๋จริงนะเจ้า เสียงจากพ่อแม่ คุณครู หรือว่าสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรเองเนี่ย พ่อแม่บางคนเปิ้นก็บอกว่า ตั้งแต่ลูกเปิ้นมาอยู่ในกลุ่มยุวเกษตรกรแล้ว กลับบ้านไปก็มีความขยันขันแข็ง จ้วยทำงานบ้านนักขึ้นนะเจ้า จ้วยหดน้ำต้นไม้ ปลูกพริก ปลูกบะเขือ มีความฮับผิดชอบนักขึ้นนะเจ้า คุณครูบางคนเปิ้นก็เล่าว่าบรรยากาศในห้องเรียนก็มีความสนุกสนานมากขึ้น เพราะว่าละอ่อนได้ออกไปเฮียนฮู้จริงนะเจ้า ส่วนละอ่อนสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรเอง ก็บอกว่าผักตี้ตั๋วเก่าปลูกเนี่ย ลำกว่าตี้ซื้อมาจ๊าดนัก เพราะว่ามันมีหัวใจ๋ของเขาอยู่ในนั้นตวยนะเจ้า สำหรับก๋านพัฒนาตี้ยั่งยืนของกลุ่มยุวเกษตรกรนั้น เป๋นส่วนนึ่งของก๋านสร้างเยาวชนเกษตรรุ่นใหม่นะเจ้า เป๋นก๋านเชื่อมโยงกับโครงการเกษตรกรปราดเปรื่อง สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยตี้สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางจะคัดเลือกกลุ่มยุวเกษตรกรตี้มีความสามารถเข้าสู่ก๋านอบรมระยะยาวเพื่อที่จะสานต่ออาชีพด้านการเกษตรอย่างยั่งยืนนะเจ้า ฟังมาถึงต๋อนนี้แล้ว ท่านผู้ฟังทุกท่านเจ้า ลองถามใจ๋ตั๋วเก่าดูว่าถ้าวันนึ่งลูกหลานของเฮาอยากจะมีอาชีพเป๋นเกษตรกร เฮาจะสนับสนุนเขาก่อนะเจ้า เพราะว่าก๋านเป๋นเกษตรกรยุคใหม่ บ่ได้แค่ถือจอบ ถือเสียมนะเจ้า หรือเยียะก๋านหนักๆ เหมือนเดิมแหมแล้วนะเจ้า แต่จะเป๋นนักคิด นักวางแผน นักจัดก๋าน แล้วก็นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตวยนะเจ้า และนอกจากนั้นก็ยังสามารถสร้างรายได้อย่างเป๋นกอบเป๋นกำหื้อกับเกษตรกรรุ่นใหม่ได้ตวยนะเจ้า กลุ่มยุวเกษตรกรทุกกลุ่มมีคำขวัญประจ๋ำใจ๋ว่า หัวดี ใจงาม มือขยัน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า และก็มีมติประจ๋ำใจ๋ของกลุ่มว่า เรียนจากการทำจริงจะทำให้ดียิ่งกว่าดีที่สุดนะเจ้า Learning by doing to make the best better นะเจ้า นี่คือคำสั้นๆ ตี้จะเป๋นหัวใจ๋สำคัญของก๋านเฮียนฮู้ชีวิตนะเจ้า กลุ่มยุวเกษตรกรก็คือ พื้นตี้ตี้จะสร้างความฮู้ สร้างคนดี และสร้างอนาคตหื้อกับทุกโรงเรียน มีพื้นที่แบบนี้นะเจ้า ถ้าบ้านเฮาเต็มไปด้วยคนรุ่นใหม่ตี้ฮักก๋านเกษตร และภูมิใจ๋ในบ้านเกิดนะเจ้า สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง และสำนักงานเกษตรอำเภอในสังกัดทุกอำเภอ พร้อมตี้จะหื้อก๋านสนับสนุนทุกโรงเรียน ทุกชุมชนตี้อยากจะจัดตั้งเป๋นสมาชิก เป๋นกลุ่มยุวเกษตรกรนะเจ้า ก็สามารถติดต่อได้ตี้สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งในจังหวัดลำปางนะเจ้า ก่อนจากกั๋นวันนี้จะขอฝากไว้กำนึ่งนะเจ้า ก๋านปลูกต้นไม้ใจ๊เวลาบ่กี่ปี๋ ต้นไม้ก็เติบโตขึ้นมาได้ แต่ก๋านปลุกใจ๋เยาวชนใจ๊เวลาเนิ่นนาน แต่ว่าผลของมันจะอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน กราบขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า ตี้ติดต๋ามรายการเกษตรสัมพันธ์วันนี้ ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง FM 97 MHz และทางเพจ สวท. ลำปาง กรมประชาสัมพันธ์ วันนี้ข้าเจ้าว่าที่ร้อยตรีหญิงวรนันท์ จารุทวัย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานยุวเกษตรกรจากสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง ขอลาไปก่อนนะเจ้า แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีเจ้า